ฮัลโหลภูมิเหรอจ๊ะ เฮ้ยพี่ยักษ์เองเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงไปเจอกันที่เก่านะ
ได้พี่ได้แล้วเจอกัน
ไปพวกเรา
จะไปไหนตาภูมิ
อ่า
จะออกไปไหนเนี่ยลูกฮะเย็นป่านนี้แล้วเนี่ย
อ้าว ก็ยายไม่ให้ผมเรียนต่อ ผมก็ต้องออกไปหาอะไรทำแก้เซ็งดิยาย
ยายไม่ให้แกเรียนที่เดิม แต่ยายกำลังมีแผนที่จะให้แกเนี่ยไปเรียนที่ใหม่ แล้วดูสิเนี่ย แต่งตัวจะไปเที่ยวกับไอ้เพื่อนแก๊งกุ้ยอะไรของแกอีกแล้วใช่ไหม ยายไม่อนุญาตนะ
โหยายนะ
จะขึ้นไปดีๆหรือว่าจะให้ยายเนี่ยโทรไปตามพี่ไตรมาจัดการ เลือกเอา
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะมา จะมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ใจเหรอลูก
โอ้โหยาย
อืมนี่ลมอะไรพัดมาถึงยายเนี่ยฮะ
ผมมีข่าวดีจะมาบอกยายครับ แล้วเราก็ต้องเลี้ยงฉลองกันด้วยนะ ผมได้งานใหม่ทำแล้ว
ฮะ ไตรจะได้เป็นครูแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
เฮ้ย
เขาให้ผมไปทำงานพรุ่งนี้เช้าเลยอะ
ฮะ โรงเรียนชื่ออะไรลูกแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหน
โรงเรียนชื่อโรงเรียนวิ
ฮะ ตาภูมิไตรเร็วรีบไปห้ามน้องอย่าให้ออกจากบ้านลูกเร็ว
ป้าดิ
ไอ้ปุ๊ก
เฮ้ย
แกจะไปไหนของแกฮะ
พี่ไม่ต้องมายุ่งกับผมนะ
เฮ้ย นี่แกกล้าพาอกฉันเหรอ ฉันพี่แกนะเว้ย
ที่พี่ผลักอกผมเลยผมไม่ชอบนะเว้ย
แกปีกกล้าขาแข็งนักเหรอฮะถึงทำกับฉันอย่างเงี้ยไอ้พง
ตะภู ตะภูอย่าไปไหนนะลูก ตะภู ตะภู
ยายยายยาย ยายยาย คอยดูเหอะสักวันน่ะแกจะถูกจับเข้าเรียนอ่ะสันดานไอ้พง ยายเป็นไรไหมยาย
ฉันจะเข้าไปไม่ได้วะ ไม่รู้ได้ไงว่าฉันลูกใครอ่ะ
ขอประทานโทษครับคุณโก้พอดีพนักงานใหม่ครับเลยยังไม่รู้เรื่องอะไร
ถ้าไม่อยากตกงานอ่ะจำใส่กะลาหัวไว้ด้วย
พี่มันลูกใครกันนะครับพี่ กลางใช่ไหม
อย่าเสียงดังไป แต่ยังไงอ่ะ ก็ดูลาดราวให้ดีๆแล้วกันอย่าปล่อยให้ตำรวจเข้ามาได้นะ ไม่งั้นอ่ะซวยกันหมดแน่ ดูดีนะ
คืนนี้เต็มที่เลยพี่เลี้ยงเอง ใช่
เอาอีกเอาอะไรนะดูดู
โอ้โห พี่พี่ เดี๋ยวผมมานะ หัวใจมันเรียกร้องว่ะพี่
เฮ้ยไอ้ภูมิ เองนี่เนื้อหอมจริงนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโชคดีเว้ยไปไปไปให้จัดให้พี่ด้วย ไปดิ
อืม เหงาไหมจ๊ะน้องสาว ให้พี่คุยเป็นเพื่อนไหม
กำลังหาเพื่อนคุยอยู่พอดี
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเนมค่ะ
แกเป็นใครวะ เสอไม่ยุ่งพี่ของข้า ไอ้ก้อ ไอ้เด็กสามช่าง ตายยากจังนั่นเอง เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเอาไปดิ เองตายแน่ไอ้ภูมิ โก้ ยักษ์
คราวก่อนยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยนี่หว่า
ได้เลย ช่างกลอะคันนี้ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
สามช่างลุย
ไป
แจ้งเหตุสองศูนย์ศูนย์ คู่กรณีแยกย้ายกันหลบหนี
แค่นี้มันก่อเรื่องอีกจนได้นะตะภูมิ ยายเตือนกี่ครั้งกี่หนแล้วลูก
แต่ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มนะยาย
ยายทนไม่ไหวแล้วนะ ยายจะเอาแกไปอยู่สถานวิวัฒน์เยาวชน
วิวัฒน์เยาวชน ไอ้พวกที่มันรวมอันธพาลเหรอนะยายไม่เอานะ
มันก็พวกเดียวกับแกนั่นแหละ แกเนี่ยต้องโดนซะบ้าง ยายตัดสินใจแล้ว คุณตำรวจคะ
ครับ
ดิฉันว่าประกันตัวเด็กคนนี้แหละค่ะ น่าจะขังต่ออีกสักสองสามวันจะได้เข็ด
เรื่องอะไรผมต้องไปสถานวิวัฒน์นั่นด้วยผมไม่ไปผมจะเรียนต่อที่เดิม
แต่ถ้าแกไม่ไป สักวันแกก็ต้องเข้าตาราง เลือกเอาว่าจะเอายังไง แกไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะส่งเพื่อนแกไปคอยรับใช้
จ๊ะเอ๋ลูกพี่
แล้วอย่าก่อเรื่องฉันเดือดร้อนอีก จำใส่กะลาหัวไว้ด้วย
สิบ เก้า แปด
พี่ไตพี่เป็นครูที่นี่เหรอ
ไอ้ภู อยู่ที่เนี่ยฉันเป็นครู แกเป็นศิษย์เข้าใจไหม
น่ารักกันเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
ทะลึ่ง
เฮ้ย ไอ้โก้
เฮ้ยไอเด็กสามช่าง เฮ้ยหยุด
เห็นใครๆก็บ่นเกินอะไรก็คนไทยที่เคยรักกันก็เพิ่งก็ตึงไม่เข้าใจ รอยยิ้มที่ว่าเคยงดงาม แต่ก็เหมือนจะจางที่ลบเลือนไป ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทยความรักที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน แต่ใจฉันมันยังไม่เปลี่ยนไปไหน ยังไงก็ช่างฉันคอยจำเอาไว้ จะนานเท่าไร จะรักแต่เธอ ขอสัญญาจากใจ ขอให้ประเทศไทยรู้ว่า รักเธอ